มีคนเขียนมาถามผมเยอะมากเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับการสมัครใบเขียวล็อตโต้ในปีนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วอเมริกาจะให้สิทธิ์กับคนต่างชาตินะครับ 55,000 สิทธิ์ สมัครลุ้นนะครับในการได้รับโชคมาทำงาน หรือว่ามาอยู่อาศัยอย่างถูกกฎหมายในอเมริกานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีการเปิดรับสมัครในช่วงต้นเดือนตุลาคมของทุกปีเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับกว่า 10 กว่าวันแล้วนะครับในช่วงตุลาคม ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ แต่ว่ามันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าปีนี้มีการเปลี่ยนระเบียบนะครับจากการสมัครฟรีนะครับเป็นการสมัครเสียเงิน ซึ่งการเสียเงินเนี่ยก็เป็นเพียงแค่จำนวน 1 ดอลลาร์เท่านั้น แต่ว่าอาจจะเพิ่มความยุ่งยากให้กับคนที่จะสมัคร โดยเฉพาะคนสูงอายุนะครับที่เขาอาจจะต้องไปหาบัตรเครดิต หรือว่าช่องทางต่างๆ ในการจ่ายเงินมาใช้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสังเกตนิดนึงก็คือเป็น memo ออกมาว่า วันที่มีการประกาศว่าจะมีการเก็บเงิน 1 เหรียญเนี่ยนะครับ1ดอลลาร์เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 30 วันในการเริ่มกระบวนการ นั่นทำให้เป็นการตั้งข้อสงสัยว่าการสมัครอาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับอีกประมาณ 5-6 วันนี้ ซึ่งยังไงนะครับก็ติดตามได้ส่วนเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ มีชื่อนามสกุลของเรานะครับ วุฒิการศึกษาแค่ระบุว่าจบอะไรมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าพาสปอร์ตครับว่าเราจะต้องใช้หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่ามีการเกิดสมัครจริง ๆ แล้วนะครับ จะต้องใช้อะไรบ้างครับ